รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลประจำเดือนมิถุนายนเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
ชาวราศีตุลก็จะมีดาวประจำตัวก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์ในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าเดิน2ราศีนะครับก็อยู่ในราศีเมถุนกับราศีกรกฎนะอ่ะเรามาดูในราศีเมถุนก่อน นะครับในราศีเมถุนเนี่ยตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนความสำเร็จก่อนเขาเรียกว่าตนุนะครับไปอยู่ในเรือนของสุภะนะสุภะเนี่ยแปลว่าความเจริญก้าวหน้านะครับ ความดีงามความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะเขาเรียกว่าความก้าวหน้าความพัฒนา นะเป็นช่วงที่มีเขาเรียกว่าฤกษ์งามยามดีนะมีความมงคลมีสิริมงคลนะครับเกิดกับตัวเองนะก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ดีนะใน12ราศีเนี่ยเวลาดาวเขาอยู่ในเรือนของสุภะแล้วถ้าเกิดไม่มีดาวอื่นที่แบบมาตัดทอนนะอย่างในราศีธนูก็ไม่มีมาตัดทอนนะครับก็ยังถือว่าโอเคนะครับเราจะอยู่ในราศีเนี้ยนะครับนะจนถึงวันที่นะครับวันที่1จนถึงวันที่24เนี่ยเราอยู่ในราศีเมถุนโอเคตอนเข้ามาประมาณวันที่1ถึงวันที่5เนี่ยเรายังคงเสวยฤกษ์ของเทสาตีเป็นฤกษ์เขาเรียกเป็นฤกษ์ไม่ค่อยดีนะครับก็เป็นฤกษ์ที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยอยู่พอสมควรนะฤกษ์เดินทางนะครับเริ่มจะเข้าฤกษ์ดีนะครับในวันที่6นะจนถึงวันที่15อันเนี้ย จะเริ่มเข้าเทวีแห่งฤกษ์นะครับนะบัตรฤกษ์เต็มเขาเรียกว่าบูรณะฤกษ์อันเนี้ยจะให้คุณนะฤกษ์เทวีก็ฤกษ์นางพญาฤกษ์เกี่ยวกับเรื่องของคนนิยมชมชอบนะไปไหนมาไหนก็มีคนรักใคร่เอ็นดูทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะนะสำเร็จสูงนะครับแต่จุดที่ต้องระมัดระวังเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่19จนถึงวันที่21จะเข้านวางนะครับพิษสุนัขนะครับนี่เลยแล้วก็เกาะนวางสุขนะครับนะเกาะนวางสุขก็คือเกาะนวางตัวเราเองนั่นแหละนะระวังมากๆเลยในช่วงเวลาดาวกล่าวการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้หลักผู้ใหญ่การแย่งชิงผลประโยชน์แย่งชิงเก้าอี้นะหรือเกี่ยวเรื่องของการแข่งขันอะไรกันยังไงเนี่ยนะมันจะมีการไปทับเส้นอะไรยังไงใครนะส่วนนี้เราต้องระมัดระวังแล้วพิษสุนัขมันจะเป็นให้อันตรายเรื่องของมีคมอุบัติเหตุการทะเลาะเบาะแว้งการปะทะกันการชนกันคดีความอะไรต่างๆออกได้หมดเลยนะครับนะที่เกิดสาเหตุจากความรุนแรงนะครับช่วงนั้นเราต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับก็ไม่กี่วันนะก็คือช่วงนั้นเราอย่าหัวร้อนแค่นั้นเองนะทีนี้ตัวเราเองวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนความสำเร็จพบเรือเราอยู่ในเรือนของความสำเร็จอันนี้ดีงามนะมีเกณฑ์มีชื่อเสียงได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่งมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนอันนี้แน่นอนนะจะทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะราบรื่นแล้วยังไปกุมกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นคู่สมพล นะครับและพระอาทิตย์ตำแหน่งนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะ เขาเรียกว่าตำแหน่งราชาโชคนะตัวเราเองไปกุมกับดาวเจ้าเรือนลาภผลนี่ นะลาภะเลยนะ ลาภะนะแต่ว่าจะดีนะก็ต้องบอกว่าหลังจากที่ดาวพระอาทิตย์ย้ายวันที่15นะ 10:25 เป็นต้นไปถึงจะดีนะครับนะตั้ง15ไปจนถึงวันที่ก่อนดาวเราจะย้ายเนี่ยนะครับในวันที่24นะครับก็เนี่ยในช่วงเนี้ยนะลาภผลถึงตัวเราเองในภพสุภะก็คือจะเป็นคนที่โชคดีแจ็คพอตนะ งานตกใส่นะผู้ใดเอ็นดูรักใคร่ส้มหล่นนะครับนะทำอะไรก็มีเกณฑ์มีชื่อเสียงนะและคู่สมพลคือคู่ที่ร่วมมือกันนะคู่ที่ร่วมมือกันทำนู่นทำนี่แล้วดาวพระพุธยังเป็นอนุเกษตรสลับเรือนด้วยนะ อนุเกษตรสลับเรือนให้คุณถ้าวันอยู่ในเรือนเนี้ยโอ้โหเข้มแข็งมากนะชาวราศีตุลคุณเข้มแข็งมากเกี่ยวเรื่องของโอกาสต่างๆที่จะทำให้คุณมีโชคมีลาภมีลาภมีผลมีเงินมีทองนะอันนี้ถือว่าสำเร็จแล้วผมถือว่ามองว่าดีแล้วนะก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะหลังจากนั้นนี่นะตัวเราเองเนี่ยนะวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกรกฎได้ตำแหน่งราชาโชคเท่าราชาโชคสองเด้งเลย ในราศีเมถุนก็ได้ราชาโชคจากเจ้าเรือนลาภผล นะตัวเราเองวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของกำงานได้ตำแหน่งราชาโชคคนแย่งกันนะแย่งกันให้งานมีคนแย่งกันเรียกตัวนะตกงานก็มีเกณฑ์คนเรียกสัมภาษณ์นะให้โอกาสเราโชว์ฝีมืออะไรต่างๆนะครับ อันเนี้ยมีเกณฑ์สูงเลยนะเพราะว่าตนุไปอยู่ในเรือนกรรมะมันแปลว่าเราขยันขันแข็งครับเกี่ยวเรื่องของการหางานหาทำมีไอเดียมีการคิดมีการจินตนาการเกี่ยวเรื่องของการงานคิดอะไรก็นะออกเป็นผลงานอะไรต่างๆนะแล้วไอตัวที่ยืนยันความสำเร็จเราคือตัวนี้อาทิตย์ นะราภะสุภะตรงนี้แหละไม่ขาดคนช่วยเหลืออันนี้ถือว่าโอเคเลยนะเป็นจังหวะที่ดีมากๆแต่อาจจะมีจุดที่เราจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะก็คือดาวเสาร์ที่เล็งเข้ามาเนี่ย นะดาวเสาร์ที่เล็งเข้ามาเนี่ยคู่นี้เขาเรียกว่าคู่ขัดลาภ ขัดผลประโยชน์นะอันนี้อยากจะให้ระวังเรื่องนิดนึงแล้วเรื่องอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าเราไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองเนี่ยอันเดียวกันนะก็บางครั้งนะอาจจะไปขัดลาภเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์ของคนอื่นนะมีศัตรูเพราะเกิดเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ทรัพย์สินเพราะดาว พระเสาร์เองมาจากเจ้าเรือนหลักทรัพย์ใช่ไหมนะตัวเราวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการงานเล็งกับหลักทรัพย์ทีนี้มีดาวเจ้าเรือนการเงินกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปเอี่ยวด้วยนะก็อาจจะมีการขัดแย้งกันทีเนี้ยเราก็อาจจะต้องมีการแบ่งในเรื่องของผลประโยชน์นะมีการจอยกันอะไรกันอะไรประมาณนี้นะมันก็ถือว่ามันจะโอเคนะครับช่วยได้นะครับนะถือว่าโอเคนะอ่ะต่อไป นะดาวอังคารเองเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงิน นะกับดาวเจ้าเรือนคู่ครองนี่องค์เดียวกันเลยนะเอาดาวเจ้าเรือนการเงินก่อน นะดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยเรามาอยู่ในราศีกรกฎตั้งแต่วันที่2แล้วนะวันที่2นะ เวลา 6:58 น.จุดที่ต้องระมัดระวังในช่วงวันที่2ถึงวันที่7เรายังอยู่ในเรื่องของเพชฌฆาตฤกษ์นะครับแต่ยังไม่ติดพิษนะยังไม่ต้องกังวลเท่าไหร่นะครับนะแล้ววันที่24ถึงวันที่28จะเป็นจังหวะที่ดีเกี่ยวเรื่องของการเงินเกี่ยวเรื่องกับ เรือนคู่ครองนะเราจะได้ตำแหน่งณวางปู่เอกนะครับณวางปู่เอกและเป็นระวางปู่เอกแบบราชาฤกษ์ด้วยนะราชาฤกษ์และเกาะนวางตัวเองด้วยเกาะนวางอังคารด้วยเห็นไหมก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญาเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองรายได้นะอ่ะเรามาดูกันดาวพระอังคารนะครับได้ตำแหน่งนิดนิดที่แปลว่าน้อยนะ แล้วก็แต่อยู่ในเรือนทวารเนี่ยผมมองแล้วก็นิดก็เข้มแข็งนะครับนะเขาเรียกว่ามหัตถคำโกราฤกษ์นะ ดาวเจ้าเรือนการเงินไปกุมกับตัวเราเองนั่นหมายถึงว่าตัวเราเองมีมูลค่ามีศักยภาพนะเราอ่านว่าตัวเราเองเป็นคนทำงานเก่ง นะมีแต่คนเนี่ยเขาอยากจะแวะเวียนเข้ามาหาเชื่อมั่นในฝีมือนะคนอื่นทำไม่ได้ ให้เราทำจองตัวให้เราทำนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ตัวเราเองเนี่ยเนื้อหอมมากๆอย่างที่ผมบอกนะตัวเราเองไปกุมกับดาวเจ้าเรือนการงานแล้วเนี่ยอาทิตย์ก็เป็นราชาโชค เนี่ยดาวอาทิตย์มาจากเจ้าเรือนลาภะราชาโชคและราชาโชคแบบพระอาทิตย์ก็คือคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยหรือลูกค้าที่เข้ามาหรือคนที่ดีลงานหรือคนที่เจรจาเนี่ยเป็นคนที่มีเกียรตินะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีศักยภาพนะครับนะพร้อมที่จะช่วยเหลือเราผมมองว่าตรงนี้นะครับคู่มิตรตรงนี้ให้คุณมาก นะครับให้คุณมากเลยก็ถือว่าโอเคแหละโอกาสคุณมาแล้วโดดเด่นมากสำหรับชาวราศีตุลอ่ะต่อไป นะครับ เรามาดูกันนิดนึงนะครับอ่ะมุมเล็งนะเดี๋ยวดูมุมเล็งให้นะการเงินการทองเราอาจจะเสียหายที่เกิดจากญาติพี่น้องนะแต่ญาติพี่น้องตรงนี้ถ้าจะเกิดเสียหายหนักๆผมมองว่าถ้าเสาตรงนี้เป็นการกินีนะ เนี่ยถึงจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของญาติพี่น้องทำให้ปวดหัวเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์นะแต่ถ้าไม่ใช่เนี่ยผมมองว่ามีเกณฑ์นะบางคนเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินพืชผลทางการเกษตรนะหรือพวกก่อสร้างหรือพวกอิฐดินหินปูนแร่ทำอะไรประมาณเนี้ย เขาหาเงินหาทองให้คุณนะ ญาติพี่น้องคุณเนี่ยนะบางทีก็หรือคนสนิทก็ได้นะเพราะอย่าลืมว่าเสาเป็นเกษตรถ้าเป็นเดชศรีมนตรีเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จในเรื่องของหลักทรัพย์ญาติพี่น้องคอยช่วยเหลือและดาวที่เล็งกันกับดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ยหลักทรัพย์งอกเงยนะแต่มันต้องมีการแบ่งผลประโยชน์กันนิดนึงนะอาจจะไม่ได้เต็มด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์กับเสาร์ที่เป็นคู่เสี้ยศัตรูคู่ขัดลาภอะไรประมาณนี้นะครับนะประมาณนี้เลยก็เกี่ยวเรื่องของการงานเอาละผมมองว่าเนี่ยนะดาวเจ้าเรือนกัมมะกับดาวเจ้าเรือนพันธุเล็งกันในลักษณะประมาณนี้นะมันมีการที่จะทำให้เราเองเนี่ยสำเร็จเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินบ้านรถนะการงานความมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะผมมองว่าตรงนี้ผ่านนะครับ เอาละต่อไป
เรามาดูในเรือนคู่ครองกัน ดาวเจ้าเรือนคู่ครองก็คือดาวพระอังคารเหมือนเดิม ดาวพระอังคารก็อยู่ในภพกัมมะเหมือนกัน นะเขาเรียกปัตตนิมาอยู่ในเรือนของกัมมะนั่นหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคนร่วมหุ้น ร่วมทุนร่วมสัญญานะฮะในการทำธุรกิจนะครับบางคนก็มีการริเริ่มที่จะ ทำงานกับอะไรอ่ะกับแฟนร่วมหุ้นกับแฟนนะครับทำนู่นทำนี่อะไรกันประมาณนี้นะครับปัตตนิที่วิ่งไปอยู่ในเรือนกัมมะบางคนเขาเรียกว่าเป็นอยู่ในช่วงที่ไม่สนใจแฟนก็มีเหมือนกัน นะไม่สนใจแฟนก็คือทำแต่งานรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งงานนะหามรุ่งหามค่ำเลยนะอะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนะแต่ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้แหละผมมองว่า ด้วยดาวเจ้าเรือนคู่ครองถึงตัวลักษณะประมาณนี้ นะครับมันหมายความว่าน่าจะเป็นอยู่ในช่วงที่ร่วมมือกันนะเกี่ยวเรื่องของการงานวางแผนอนาคตวางแผนโปรเจกต์นะที่จะทำนู่นทำนี่ให้มันเกิดความเจริญก้าวหน้า ร่วมกันนะมันน่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้ เอาละเรามาดูถึงคนโสดก่อน นะคนโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองในระบบของสายงานนะหรืออาจจะมีความสนิทสนมหรือใครจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะด้วยดาวที่เป็นคู่มิตรกันแล้วด้วยดาวเจ้าเรือนคู่ครองถึงตัวเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยรู้จักมีการหยอกมีการคุยมีการอะไรประมาณนี้นะครับก็อาจจะ มีลักษณะประมาณนี้แต่ถามว่ามันจะสมหวังหรือเปล่านะดูดาวเล็ง นะดาวอังคารเนี่ยยังเล็งเสาพระเสาร์ดาวพระเสาร์ยังเล็งพระศุกร์ลักษณะประมาณนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันเกิดนะครับมันเกิดพินทุบาทขึ้นพินทุบาทนี่ไม่ได้พินทุบาทลัคนานะเขาเรียกพินทุบาทกับเรือนเจ้าเรือนคู่ครองเห็นไหมอันเนี้ยดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนคู่ครองใช่ไหมถ้าว่าดาวเจ้าเรือนคู่ครองโดนเสาเพ่งเล็งรักแล้วนะครับนะลักษณะประมาณนี้นะก็อาจจะเป็นลักษณะแบบว่าอยู่ในช่วงที่ตัวของเราเองเนี่ยอยากจะเริ่มต้นอะไรยังไงแต่ว่ามันอาจยังมีลักษณะการติดพันนะครับของคนที่เข้ามานะแล้วมันยังคาราคาซังยังไม่เลิกยังไม่ลายังไม่อะไรกันเนี่ยนะครับนะแต่ถ้าเกิดเลิกลากันแล้วอะไรกันแล้วนะครับนะก็มีเกณฑ์นะที่เราจะมีคู่ครองได้เพราะอย่าลืมว่าถึงแม้เสาจะเล็งก็เถอะแต่พระเสาร์เป็นเกษตรนะครับเทียบเท่านะได้คู่ข้ามภพข้ามชาติเหมือนกันก็คือหลักๆให้เรียนรู้กันก่อนนะครับเรียนรู้พิจารณาต่างคนต่างไม่มีใครต่างคนอะไรเงี้ยโอเคคุณก็คบค้าอะไรกันได้อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่สองคนหรือภรรยาเนี่ยครับจะร่วมกันนะช่วงนี้จะมีความขยันขันแข็งคู่ครองจะมีความขยันขันแข็งนะครับนะแล้วก็ถึงตัวนะถ้าเกิดคนที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยก็เริ่มที่จะคุยกันได้แล้วเริ่มที่จะคุยเริ่มที่จะปรับความเข้าใจเริ่มที่จะอะไรกันแล้วล่ะนะครับนะในทิศทางอะไรต่างๆเนี่ยเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับในหลายๆอย่างนะดาวเจ้าเรือนคู่ครองกับดาวตัวเราเองเนี่ยกลุ่มกันลักษณะประมาณนี้ถือว่าให้คุณนะครับนะแล้วได้ตำแหน่งที่ค่อนข้างจะดีนะครับเป็นคู่มิตรนะอะไรประมาณนี้ ก็ถ้าถามว่าอยากจะมีคู่ในช่วงนี้มีได้ไหมก็ต้องบอกว่ามีได้นะครับด้วยดาวพระเสาร์เองเนี่ยเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตรนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนพันธุเป็นเกษตรเนี่ยนะคุณมีเกณฑ์ที่จะมีครอบครัวมี หลักทรัพย์มีอะไรประมาณนี้เกิดความสมบูรณ์ขึ้นนะครับนะก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะแล้วตัวเราเองก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรื่องของการงานและดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนคู่ครองอยู่ในเรือนการงานเนี่ยนะครับมันก็เป็นอยู่ในช่วงของการเรียนรู้นะถ้าถูกอกถูกใจกันหรืออะไรกันเนี่ยก็ถือว่าก็โอเคนะก็สามารถที่จะ คบค้ากันได้อะไรกันได้นะครับผมนะอ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูดาวเจ้าเรือนการงานนิดนึงนะครับดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวจันทร์เนี่ย นะครับ นะดาวจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่ากัมมะนะเดี๋ยวจุดที่ต้องระมัดระวังเดี๋ยวจะบอกให้นะครับตอนดาวพระจันทร์นะ ดวงดาวจันทร์เขาเดิน2วันครึ่งเนาะนะเดี๋ยวผมจะดูให้ว่าช่วงไหนที่ไม่ค่อยโอเคนะก็จะเป็นในช่วงของนะครับ ตอนอยู่ในราศีกันนะในราศีกันเนี่ยเขาเรียกว่ากัมมะเข้าไปพบวินาศนะวินาศก็แปลว่าความเสียหายลับๆซ่อนเร้นนะครับเบื่อเซ็งในช่วงวันที่17จนถึงวันที่20นะเวลา 5 ทุ่ม 20 นาทีนะช่วงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึงเอาละแล้วไประวังอีกทีในช่วงไหนก็ตอนที่อยู่ในเรือนของอริในราศีมีนนะในราศีมีนเนี่ยก็จะเป็นในช่วงของวันที่3ถึงวันที่5นะเวลาบ่าย 2:19 นาทีแล้วก็อีกทีหนึ่งวันที่30จนถึงวันที่2นะครับกรกฎาคมเนาะเวลา 21:58 น.ก็คือประมาณ2ช่วงนะเขาเรียกว่ากรรมะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนมันจะเป็นช่วงที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบงานสายงานการงานนะทั้งคนนะครับทั้งระบบงานทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งหัวหน้างานโอ้หลายอย่างนะก็คือให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับเวลากรรมะอริเนี่ยพยายามอย่ามีหนี้นะครับอย่ามีหนี้บางทีมันมีเรื่องอะไรกดทำให้เรามีหนี้มีสินนะครับหรือถูกคนมาเอามาเบียดเบียนหนี้สินก็ได้มาขอหยุดขอยืมอะไรเนี่ยออกหมดได้หมดเลยนะอ่ะต่อไปนะตอนที่ดาวจันทร์นะครับเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะในราศีพฤษภก็จะเป็นในช่วงของวันที่8นะครับจนถึงวันที่10เวลา 9:59 น.ส่วนหนึ่ง นะครับนะอ่ะอันนี้ก็อยู่อันเดียวนะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้เขาเรียกว่าดาวกัมมะไปมรณะก็ให้ระวังเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยนะครับเหนื่อยใจท้อแท้เศร้าโศกเสียใจเบื่อเซ็งนะหลายๆอย่างกับวิถีชีวิตหลายๆเรื่องนะครับนะก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะจ๊ะเอาละส่วนจุดที่การงานให้ผลดีนะครับส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้เข้า3เดือนนี้ดีแต่ถ้าเกิดเข้าที่แบบดีมากๆเลยตอนอยู่ในราศีสิงห์ นะครับนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะมาลาภะนะส่วนดาวเจ้าเรือนลาภะก็วิ่งเข้าไปเป็นราชาโชคตรงเนี้ยนะครับก็ถือว่าโอเคนะในช่วงของราศีสิงห์นะครับจะเป็นในช่วงวันที่15จนถึงวันที่17นะเวลา 17:03 น.นะไอ้ช่วงนี้จังหวะดีเลยนะถ้าจะเสี่ยงโชคหรืออะไรยังไงเนี่ยอาจจะเล่น เขาเรียกอายุเนาะอายุของ หัวหน้างาน นะครับโต๊ะทำงานของหัวหน้างานนะรหัสประจำตัวหัวหน้างานเบอร์โทรหัวหน้างานนะอันนี้รวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะครับเพราะว่าราพะเนี่ยไปเกิดกับ ในราศีอาทิตย์นะเนาะแล้วดาวพระอาทิตย์เองเป็นสถิตอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยนะเราอาจจะเสี่ยงโชคลักษณะประมาณนี้ได้ นะครับอ่ะต่อไป นะ จุดที่ดีอีกทีก็คือตอนที่อยู่ในภพสุภะ นะตอนที่อยู่ในภพสุภะนี่เลย นะครับนี่ภพสุภะนะภพสุภะก็แปลว่าความเจริญก้าวหน้า นะครับนะแต่ว่าเจ้าเรือน เจ้าเรือนเขาไปอยู่ในภพมรณะนะอันนี้เอาไว้ก่อนนะเอานี่ดีกว่านะเอาอยู่ในเรือนกัมมะเลยนะเป็นเกษตรเลยนะเป็นเกษตรเลย เป็นเกษตรในราศีกรกฎนะวันที่13ถึงวันที่15ครับ 8:20 น.นะไอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะนะครับที่ให้คุณนะแล้วถ้าเกิดเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเนี่ยเข้าอยู่ในราศีพฤศจิกแต่ว่าราศีพฤศจิกก็ณตอนนั้นนะนั้นราศีพิจิกเนี่ยอยู่วันที่22ถึงวันที่24อ่ะโอเคนะครับนะ อาจจะเล็งราหูแต่พระอาทิตย์ออกไปแล้วก็ถือว่าให้คุณได้อยู่นะช่วงประมาณ 6 นาฬิกานะ22ถึง24นะ 6:26 น.นะก็ประมาณนี้เกี่ยวเรื่องของการงานนะครับอ่ะต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อดาวอะไรดีนะครับเอาเป็นดาว พฤหัสเนาะ นะครับ ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการติดต่อ นะการติดต่อวิ่งเข้าไปอยู่ในราศีกุมเขาเรียกว่าเป็นช่วงที่เรามีอัธยาศัยดี นะครับเป็นช่วงที่เราเองเนี่ยนะครับเข้าหาสังคม เข้าหาคนหมู่มากมีการเดินทางเพื่อทำนู่นทำนี่ทำสิ่งใหม่ๆนะครับให้มันเกิดความเจริญก้าวหน้า นะแล้วดาวด้วยดาวพระพฤหัสนะครับตีโกนถึงดาวพระอาทิตย์ที่เป็นคู่มิตรกันนะก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับการสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับ ช่วยเหลือคุณได้เช่นกันนะด้วยการตีโกนของธาตุนะสหชาไปปุตตะเนี่ยมันเป็นช่วงที่ตัวของเราเอง เสาะแสวงหาต้องบอกว่างี้นะอาจจะต้องเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเสาะแสวงหาในเรื่องของความรู้อะไรต่างๆเพื่อพัฒนาให้ตัวเราเจริญก้าวหน้า แล้วต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวราศีตุลควรที่จะเรียนรู้นะครับสิ่งต่างๆสิ่งใหม่ๆนะครับนะเพื่อพัฒนาตัวเองเพราะและต้องรีบทำนะคุณไม่ใช่ว่า ปล่อยปละละเลยนะด้วยดาวที่คุณตีโกนนี่ นะอันนี้เขาเรียกว่าตีโกนธาตุลมและเป็นธาตุลมแบบพระอาทิตย์กับพฤหัสเขาเรียกว่าคู่ขันอาสาคู่เรียนรู้เนี่ยผู้ไหลรักใคร่เอ็นดูเนี่ยนะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับนะก็พวกนี้จะโชว์ ฝีมืออะไรเนี่ยได้พอสมควรแหละนะครับนะอะไรประมาณนี้อ่ะนะส่วนดาวพระราหูใช่ไหม อันนี้เขาเป็นเจ้าเรือนปุตตะอยู่แล้วนะปุตตะมรณะเนี่ยก็คือ เขาให้ระวังในเรื่องของความหลงระเริงนะหรือความประมาทเลินเล่อ นะแล้วก็ระวังเรื่องของคำพูดคำจานิดนึงนะครับนะที่อาจจะ มีปัญหาระวังเรื่องของเอกสารสัญญามีเอกสารปลอมมีคำพูดปลอมอะไรต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังเพราะว่า ช่วงนี้ไปแสดงผลในเรือนมรณะเนี่ยเรามักที่จะเขาเรียกจะแพ้ทางคนอื่นนิดนึงนะดาวพุธตกมรณะบางทีพูดจาแล้ว เสียเปรียบนะครับราหูตกมรณะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมนะครับนะเล่ห์เหลี่ยมอะไรเล่ห์เหลี่ยมกลโกงต่างๆนะครับอันเนี้ยต้องระมัดระวังก็อยากจะให้ระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับผมนะอ่ะมีอะไรกันต่อ อ่ะดาวพระเกตเนาะ ดาวพระเกตเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนี้อยู่ในภพวินาศ นะ ถ้าคนไหนท่านใดอะไรประมาณนี้นะเป็นคนที่ เขาเรียกว่า ทำเรื่องที่มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนี่ยบางทีเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เคราะห์กรรมเกิดขึ้นดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวเจ้ากรรมนายเวรเป็นดาวภพวิญญาณเป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของสื่อ อะไรต่างๆแล้วดาวเจ้าเรือนเดินไม่ค่อยดีก็คือดาวพระพุธ เขาเป็นเจ้าเรือนวินาศนะและเขาเองก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของมรณะด้วยนะบางคนเนี่ยไปทำเรื่องที่มันไม่ดีก็มีเกณฑ์นะที่ตัวคุณเองเนี่ยจะแจ็คพอตนะครับติดคุกติดตารางได้เหมือนกันนะต้องระมัดระวังนะส่วนใหญ่แล้วก็จะแก้ด้วยการสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมฝึกจิตนะครับอะไรประมาณนี้นะครับก็จะช่วยให้ เราเนี่ยรอดพ้นในเรื่องที่มันไม่ค่อยจะโอเคหรือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับผม แล้วจุดที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวเจ้าเรือนอันเนี้ยเขาเรียกดาวเจ้าเรือนวินาศใช่ไหมไปอยู่มรณะนะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นมรณะเนี่ยนะครับนะก็ระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับคุณพ่อคุณแม่หัวหน้างานนิดนึงนะเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆนะถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยยังไงก็ดูแลกันนิดนึงนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็พยายามอย่ามีปัญหากับหัวหน้างานผู้มีพระคุณนะหรือผู้อาวุโสกว่าหรืออะไรประมาณนี้นะครับนะต้องระมัดระวังนิดนึงแต่โดยภาพรวมแล้วหลายๆอย่างเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะให้คุณกับดวงชะตาสำหรับชาวราศีตุลนะครับเป็นอย่างมากเลยนะครับตอนนี้สำหรับชาวราศีตุลตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีดาวพระเสาร์ นะครับนะอยู่ในภพนะครับที่4นะเขาเรียกว่าภพพันธุนะสำหรับชาวนรเกณฑ์เนี่ยเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นะครับคุณก็มีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าในเรื่องของหลักทรัพย์ที่ดินนะครับนะอสังหาริมทรัพย์การก่อร่างสร้างตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถือว่าอยู่ในจังหวะที่นะครับให้คุณกับดวงชะตามากๆเลยประมาณนี้เอาละนะยังไงก็นะครับขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับหากผมผิดพลาดประการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยนะครับนะก็ต้องบอกว่าช่องผมเองนะครับก็เหมือนจะถูกปิดกั้นจริงๆแหละนะครับนะถ้าท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดเลข1เลข2เลขอะไรก็แล้วแต่เลข5เลข9อะไรก็แล้วแต่ว่าเราชอบเลขไหนแล้วก็นะครับกดเลขไหนก็ได้เพื่อเป็นการตอบโต้ทำให้ YouTube เห็นเพราะผมเองเนี่ยช่องหลักเนี่ยผมมีคนติดตามอยู่ 100,000 นะประมาณ 8,000 9,000 นะครับนะคลิปที่ผม
ทำไปเนี่ยช่องเนี้ยมีคนดูประมาณ 3,500 นะครับนะกับอีกช่องนึงอ่ะนะครับข้อมูลเหมือนกันเลยนะคลิปเดียวกันเลยนะครับมีคนติดตามอยู่ประมาณ 3,500 นะมีคนดูหมื่นนะเนี่ยผมเลยเอะใจว่ามันใช่แน่ๆต้องโดนปิดกั้นอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะครับนะยังไงก็ขอความกรุณานะครับช่วยนะครับแสดงความคิดเห็นให้ผมนิดนึงนะจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับเอาละนะยังไงวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับให้ทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณสุขะพละรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับผมเกตุ9ฮินดูทารอทสวัสดีครับ